อ่ามาครับผมวันนี้เดี๋ยวผมช่วยวันนี้เราจะขนอ่า table มาโชว์อ่า table ตัวนี้นะครับผมเรามีกี่ไซส์อยู่
เรามีร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
แล้วก็แปดร้อยครับ
แล้วก็แปดร้อย
ใช่มีสาม
แปดร้อยเดี๋ยวนี้มีของไหม
แปดร้อยหมดแล้วครับ
หมดแล้วไอ้ยา มีร้อยห้าสิบข้างใน
ใช่ครับ
เอาร้อยห้าสิบให้หน่อย
ได้ครับ
เดี๋ยวผมเข็นตัวนี้โชว์ด้วย สามร้อยกิโลครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าซื้อไปทำอะไร ฟ้าเวลาไปส่ง
เอาไปยกพวกแม่พิมพ์แล้วก็ใช้ใน ในในโรงพยาบาลก็มีคลินิกก็มีครับ
อ๋อเอาไปยกแม่พิมพ์แม่พิมพ์ในพวกเครื่องจักร
อ่า
ซี เอ็น ซี อะไรพวกนี้เข้าเครื่องกลึง
ใช่ ใช่ครับ
ไปโรงพยาบาลด้วยเหรอ
ใช่ครับเขา
โรงพยาบาลนี่ไปยกอะไรอ่ะ
เออเขาเขาเอาไปยกพวกเหมือนน้องหมาก็มีแล้วยกพวก
อ๋อ
อ่าอาจารย์ใหญ่ก็มีล่าสุดอาจารย์ใหญ่
ขึ้นเตียง ฮะ ยกจานใหญ่ไปส่งโรงพยาบาลอะไรมา
ไปส่งรู้สึกว่าพี่ไปส่งโรงพยาบาล รามมามั้งผมจำไม่ได้
ที่ไหนกรุงเทพเนี่ยเหรอ
ใช่
โอ้โหใช้งานได้หลากหลายมากเลยตัวนี้ครับผมก็จะมีสองรุ่นกล้องเห็นไหมเห็นตัวนี้ไหม
เห็นไหม
อ่า ตอนนี้เราจะมีสามร้อยกิโลร้อยห้าสิบกิโลกำลังจะมีซอยรุ่นมาให้อีกเรื่อยๆ
ใช่ครับ ครับ
นะครับผมลูกค้าสนใจอะไรทักพวกเรามาได้ พวกนี้นะฮะ เวลามีปัญหาคือเรื่องกระบอก กระบอกน้ำมันรั่วนะครับพวกเนี้ยถ้าไม่ได้ช่างที่ชำนาญการจะซ่อมไม่ได้แล้วไม่ได้มีซีลที่ตรงรุ่นก็จะซ่อมไม่ได้นะครับทาง MultiX เราถามว่ามีไหมไม่มีเหมือนกันแฮ่
มีครับ
<laughs> ขายของเลยไม่มีอะไรวะเออมีครับมีเหมือนกันนะครับผม เออช่วยหน่อย นะครับผมมีเหมือนกัน ก็ยกขึ้นไปยกขึ้นไปนะครับ พวกนี้ประวัติทุกอย่างโอ้ของลูกค้านะครับไม่ก็ติด ประวัติทุกอย่างลูกค้าอยู่ในข้อมูลของพวกเราหมดนะครับผมซื้อไปไม่ต้องกลัวว่าอ่าประกันจะหายอะไรยังไงนะครับยังไงเรามีอยู่ ก็ว่าไปนะครับ สามร้อยกิโลตัวนี้สูงเท่าไหร่เอ่ย วัดเลยผมไม่รอ ไม่ได้อ่านสเปคอะ โอ้ยเมตรสี่ เมตรห้าเลยไหมเนี่ย
ได้อีกแล้วครับเนี่ย ได้เยอะเลย
เมตรห้าอะไร รุ่น ที ที เอส สามห้าศูนย์ เอ เอ นะครับผมยกได้เมตรห้าจริงด้วย สา มร้อยห้าสิบกิโลกรัม PTS สามห้าศูนย์ เอ เอ นะครับ และนี้อ่า
ห้าศูนย์
PTS หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ นี่ยกได้เมตรยี่สิบหก
ครับผม
ตัวนี้ได้ร้อยห้าสิบโล โอ้เมตรยี่สิบหกอะไรไม่ล่อเมตรสามสิบสองแล้วเนี่ย ให้เกินสเปคตลอด ใช่ไหมนะครับผมยังไง เออลืมวัดของของของที่ต้องวัด กว้างยาวเจ็ดสิบตัวนี้สี่สิบห้านะครับผมเจ็ดสิบคูณสี่สิบห้าตัวนี้ล่ะ ตัวนี้เก้าสิบ เก้าสิบคูณห้าสิบครับ เหมาะมาก ตัวนี้ใช้งานสมบูรณ์สมบัติหน่อย ตัวนั้นใช้งานเล็กๆหน่อย ก็เหมาะก็ไม่ได้เปลืองพื้นที่อะไรเนาะอ่าโอเคครับ ยังไงฝากเจ้าตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ โลกับ สามร้อยห้าสิบ โล Table ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับผม Multi-X เรามีอยู่ สอง สาขา บางนาตราดกมสิบแปดนะครับผมแล้วก็กรุงเทพตรงสมาคมชาวปากใต้นะ ดูได้ทั้งสองสาขาเลย
ใช่
อยากได้แบบไหนหรือถ้ากลัวว่าฝั่งไหนของไม่มีติดต่อโทรเข้ามาหรือไลน์เข้ามาก่อน เพื่อ confirm นะครับผมลูกค้าจะได้ไม่เสียเวลาด้วย แล้วเราจะได้จัดเตรียมของให้ลูกค้าด้วย บางทีมันอยู่ในกล่องเนาะยังไม่ได้ประกอบ
ใช่ต้องประกอบ
นะครับผมยังไงฝากด้วยครับขอบคุณครับ